What the Business and Gaming Channel ชาว WTF ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็ เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่เราจะมาเปิดกล่องนะครับ เจ้าเกมนะครับคอนโซล PS4 นะครับเป็นรุ่น E Limited นะครับ Edition นะครับเป็น มาในรูปแบบของ Batman นะครับผม Arkham Knight นะครับผมก็ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันนะว่าเอเราจะซื้อดีไหมนะครับ แต่ว่าไหนๆก็ ของเขาก็มาแล้วนะครับ พอดีก็เงินก็เข้ามาพอดีอะไรอย่างนี้เราก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับผม นี่คือรูปกล่องข้างหน้านะครับผมนี่ก็เป็นแบทแมนนะครับ ก็สโลแกนของเขา PS4 นะครับ แล้วนี่ก็ เป็นตัวคอนโซลนะครับเป็นสีSteel Grey นะครับผมก็คือสีเหล็กแล้วก็สีเงินเงินอะไรแบบนี้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นตัวเกมนะครับมีเกมแถมมาให้ด้วย แล้วก็ มี Exclusive Content นะครับผมไม่ทราบว่าเห็นไหมหรือเปล่านี่นะครับมี Exclusive Content ด้วยนะครับผมก็คือ เนื้อเรื่องนะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมเดี๋ยวขอจัดกล้องนิดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็มีตัวเกมเนาะ มีตัวเกมแล้วก็มีแผ่นเกมเนาะแล้วก็มี โลโก้นะครับแบทแมนของเขา แล้วนี่ก็คือด้านหลัง นี่คือแบทแมนนะครับแบทโมบิลนะครับก็คือรถของเขานะครับผมแล้วนี่ก็คือรูปภาพนะครับในเกมนะครับตัวเครื่อง แล้วนี่ก็คือรูปแบบนะครับ Exclusive นะครับผมไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปดูนะครับว่า จะเห็นหรือเปล่านะครับExclusive Content นะครับผม แล้วก็มีรูป Batman Suit นะครับผมก็คือชุดนั่นเองนะครับว่ามีประมาณ3ชุดอะไรแบบนี้รวมกับ ไอชุดที่เขามีให้ standard อยู่แล้วก็คือชุดนี้ก็คือเป็น4ชุดนะครับผมแล้วนี่ก็คือข้างบนของเขาPS4 นะครับผมสวยงามสวยงาม500นะครับ500 จิกะไบต์นะครับผมสี Steel Grey อย่างที่เราได้พูดกันไปเนาะเดี๋ยวผมจะมา แกะกล่องเลยนะครับผม แกะกล่องเลยเดี๋ยวซูมออกก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ตัด ชึบโอเค เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับตัด ชึบโอเคทีนี้เราก็จะ เปิดกล่องนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับ เปิดได้แค่นี้เนาะ เสร็จแล้วก็ต้องดึงไอ้เจ้านี่ออกมานะครับผมอึ๊บ แป๊บนึงนะครับ โอเค นี่ก็คือภายในกล่องนะครับ เอาละ โอเคเนาะ เห็นไหมเอ่ย ทีนี้เราก็เปิด ขึ้นมา โอเค อ้าวพอเปิดขึ้นมานะครับผมสิ่งแรกที่เราจะเจอนะครับก็คือเจ้า controller เห็นหรือเปล่า ให้เห็นในแสงด้วยนะครับสีเงินนะครับผม เดี๋ยว มาดูกันใกล้ๆนะฮะ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับใช้ได้ สวยเนาะไม่มีที่ติเลยสี Steel Gray นะครับผม โอเคใส่กลับไปที่เดิมก่อน แล้วนี่ก็คือนะครับ คู่มือนะครับผมคู่มือ โอเค เดี๋ยวเปิดขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้ออกมาอันนี้วางไว้ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้แกะยังไงวะ โอเคครับพอเปิดขึ้นมาอีกนะครับก็จะมี สายนะครับสำหรับเสียบกับอะแดปเตอร์คงไม่มีอะแดปเตอร์เนาะ PS4 แล้ว ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับก็คือเสียบเข้ากับตัวเครื่องเลยนี่เป็นปลั๊กนะครับผม ปลั๊ก อ้าวรอบนี้นะครับ PS4 นะครับเขาแถมหูฟังมาให้ด้วย สำหรับคนที่ไม่มีหูฟังก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะฮะ แล้วก็มีสาย HDMI นะครับแถมมาให้อีกหนึ่งอัน เอาละ แล้วนี่ก็ สาย HDMI นะครับอ๋ออันนี้ USB นะครับผมอันนี้ USB เป็น USB 3.0 นะครับผมที่เขาใช้กันทั่วไปแล้ว อันนี้ก็คือ HDMI โอเค เสร็จแล้วเรามาดูกันในรูปแบบของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ไหนดูซิ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวเดี๋ยวพอเปิดมาปุ๊บข้างล่างนะครับก็จะมีแผ่นเกมนะครับมาให้ ก็จะมีHarley Quinn นะครับ Story Pack นะครับผมเป็นเหมือน DLC นะ มีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวขอนี่คือตัวเครื่องนะครับผมโอ้ยแบตจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีบไปเลยนี่คือตัวเครื่องนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงาม นี่ก็เป็นพอร์ตต่างๆนะครับ ที่ใส่แผ่นเห็นหรือเปล่า สีเงินนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลย โอเคเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับผม แบตกำลังจะหมดละตกครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับทุกอย่าง เห็นเขาบอกว่ามี comic book ด้วยนะฮะแต่ว่า ผมยังไม่เห็น comic book เลยอ๋อนี่ไง comic book มัน ซ่อนนะครับอยู่ในกล่องนะครับผมโอเคนะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับเจ้า PS4 นะครับ Console Batman Edition นะครับแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ โปรดกดไลค์หรือ Subscribe WTF Channel.